วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาที่ Max Value จริงๆ Max Value อ่ะมันอยู่ใกล้บ้านเราแล้วเราอ่ะชอบมาช่วงกลางคืน เวลาประมาณแบบสองทุ่มอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะมันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างแตงโมก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเก้าบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีพวกผักต่างๆอันเนี้ยเขาก็จะลดเวลาที่แบบว่ามันรู้สึกแบบใกล้จะแบบ ใกล้จะเสียแต่มันก็ไม่เสียนะ ก็จะลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นผักที่เขาแบบว่าสำหรับคนที่ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆแบบเราไม่ได้แบบต้องการความแบบยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้มาซื้อที่นี่เอาเพราะว่ามันสำเร็จรูปส่วนอันนี้เป็นเห็ดนะคะเอาไว้ใส่ในมักกะโรนีที่เราจะทำนะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นพวกหมูไก่เราตั้งใจจะทำทั้งมักกะโรนีแล้วก็ข้าวต้มที่เอาไว้แบบเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วเราก็แบบตักกินเอาอ่ะก็คือทำกับข้าวครั้งเดียวแล้วก็คือ กินได้ทั้งวันเลยเอาง่ายๆแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าถ้าใน Max Value เขาเป็นห้างที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นใช่ไหมจะพาไปดูว่าถ้าสินค้าใน Max Value ของญี่ปุ่นน่ะจะมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ขอดูพวก ของที่จะเอาไว้ใส่พวกอาหารของวันถัดไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นราเมงสำเร็จรูปเดี๋ยวเราไว้มาลองกันแล้วเดี๋ยวลองแล้วถ่ายรีวิวให้ดู ไข่เราก็จะเอาไข่เป็นพวกไซส์เล็กๆไปก็พอนะคะเพราะว่าเราอ่ะเคยซื้อไข่ที่มันแบบเป็นใหญ่ๆอ่ะแล้วสุดท้ายกินไม่หมดหมดอายุทิ้งจ้าก็เลยลองเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กเอา อันนี้ก็คือเต้าหู้ญี่ปุ่นที่เป็นแบบใส่กล่องมาเลยเราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะส่วนอันนี้ก็คือเป็นชีสแบบอัดเม็ดนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากให้มันใช้ชีสเยอะๆก็คือเขาจะแยกเป็นเม็ดๆมาให้เป็นซองมาให้เลย ต่อไปก็เป็นชีสแบบอัดแท่งนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความชอบส่วนเราใช้ชีสแบบนี้จ้ะเอาแบบบีบแต่ขวดเล็กพอนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบแผ่นแบบแผ่นก็คือเขาจะแยกเป็นแผ่นๆมาให้เราก็แค่หยิบทีละแผ่นแล้วก็ใช้งานนี่ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้เป็นเส้นราเมงทุกคนก็คือไม่ใช่เส้นราเมงเส้นยากิโซบะจ้ะก็คือสามารถใช้อันนี้ไปทำผัดยากิโซบะได้ อันนี้เป็นแมสญี่ปุ่นซึ่งใครๆก็คงเห็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ส่วนอันนี้นะคะเป็นอาหารเปียกนะเป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันเราก็เลยอยากให้เด็กแก๊งเราได้ลองลองกินของญี่ปุ่นบ้างจะได้รู้ว่านางชอบแบบไหนเพราะเราอะเปลี่ยนอาหารเปียกให้นางตลอดเอาที่แบบไม่อยากให้นางเบื่อจำเจ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ เป็นเกลือพริกไทยนะ เอาไว้แบบโรยข้าว สะดุดตาอันนี้จะเป็นที่เก็บนมเก็บกล่องอะเวลาที่เราใช้กล่องเสร็จแล้วอะแล้วก็หนีบเอาเก๋อยู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่รองเหมือนเป็นที่รอง ที่รองแก้วปะหน้าแมว เราก็เลยสะดุดอะไรที่เป็นแมวเราตกใจหมดดูหมด อันนี้ก็คือเป็นส่วนของพวกซุปมิโซะหรือว่าซุปต่างๆนะคะ ที่เขาใช้แบบซดเอาอะไรเงี้ยเหมือน feel บ้านเราก็จะเป็น feel แบบแกงจืดอย่างเงี้ย มันอร่อยอยู่นะ เราเคยซื้อมาทำอยู่ อันนี้ก็คือของที่เราแบบ ซื้อไปหยิบ อันนี้คือหยิบแบบมีสติแล้วนะทุกคนถ้าไม่มีสติเราว่ามันไปเรื่อยมากกว่านี้อีกนะ พวกอาหารแห้งอะไรพวกนี้ก็มีนะ อยู่ที่แบบว่าเราอะอยากชอบอยากลองแบบไหน แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราดูแล้วเราแบบลองเอาไปทำดูไหม เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ารสชาติเขาเป็นยังไง แต่คิดว่าอร่อยอะ เพราะว่าส่วนมากของแห้งอร่อยมาก เราก็จะมีพวกเกี่ยวกับ ก้อนทำผงซุป แล้วก็พวกแกงกะหรี่อะไรเงี้ย ถ้าพวกแกงกะหรี่คือมีให้เลือกแบบเยอะมากๆ แปลว่าคนญี่ปุ่นเขาการันตีเลยว่าแกงกะหรี่ของเขาค่อนข้างอร่อยนะคะ เป็นพวกก้อนซุปมันเหมือนที่ทำแบบก้อนสำเร็จรูปอะ
ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เราแค่แบบเอาไปทำตามขั้นตอนเขาแล้วก็ปรุงอาหารได้เลย แล้วคือแบบมีให้เลือกหลายรสมาก จะเอาแบบเผ็ด เอาแบบทำไม่เผ็ดมากนู่นนี่นั่นก็คือเลือกได้เลยจ้ะ
ใช่ แต่หนูเคยไปกินร้านในในห้างอ่ะ ที่ชาววนพาไปกินอ่ะของเซ็นทรัลอ่ะอร่อยนะ แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่กิน
ไม่ได้มีแค่ของญี่ปุ่นนะคะ ของเกาหลีก็มีนะ เป็นพวกอาหารแห้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เราอะซื้อ ของเกาหลีตรงที่นี่ก็มีเยอะมากเหมือนกัน พวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มาม่าเผ็ดญี่ปุ่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นพวกเส้นนะคะ แล้วก็เห็นปะ มีแกงกะหรี่อีกแล้วจ้ะ เป็นสำเร็จรูป อันนี้เป็นพวกซอสเครื่องปรุงที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครแบบอยากทำอาหารญี่ปุ่นอย่างเช่นพวกผัดแบบข้าวหน้าหมูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองใช้ซอสของเขาดูนะ แล้วทุกคนจะรู้สึกว่าเออ มันเปลี่ยนจากซอสที่เราใช้อยู่ปัจจุบันมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกป่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีพวกปลาแห้งเอาไว้โรยข้าวอะค่ะ ถ้าใครแบบว่าเห็น original หรือว่าในคลิปต่างๆ ก็จะเห็นว่าเขาว่าชอบเอาปลาแห้งมาโรย ก็เหมือน feel เหมือนเราปลาที่ชอบเอาแบบปลาแห้งโรยน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดนะคะ นี่ซอส หลังจากคลิปหลังจากเมื่อกี้ปุ๊บ ซอสก็มีอีก ซอสมีเยอะมาก มีหลายรสนะคะ ส่วนนี้เป็นขนม ขนมนำเข้าเหมือนกันนะ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น เราว่ามันก็คงเป็นรสชาติแบบว่าครีมหวานๆหน่อย คิดว่าอร่อยนะ เพราะว่า เขาต้นฉบับก็มาจากที่เนี่ย อันนี้เป็นของเกาหลีจ้า มาม่าเกาหลีที่เราบอกไง แต่อันนี้มันเป็นโซนของขนมนะ มันเป็นขนม เหมือนเรากินไอ้นี่เขาเรียกนะ ช้างเหรอ ที่มันบีบบีบกินอ่ะ อันนี้เป็นขนมแบบมันฝรั่งทอดนะจ๊ะ ก็จะเป็นทรงนี้ อันนี้ก็เป็นขนมของญี่ปุ่นหรือเกาหลี น่าจะเป็นเกาหลีปะ นำเข้าเหมือนกัน อันนี้อร่อยอยู่นะ ต้องไปลอง มีโซนลดราคาอยู่ตรงนี้ด้วย เป็นแบบ เราว่ามันอร่อยดี แต่ว่ามันต้องเป็นคนที่ชอบกินขนมแบบเรานะ เพราะเราเป็นคนที่ชอบกินขนมไปเรื่อยเปื่อยมากจ้า นี่ยังไม่พอจ้ะ มีอีกจ้ะ คือขนมอ่ะ โซนขนมของญี่ปุ่นก็มีเยอะนะ แต่ว่าราคาเขาก็อาจจะแรงกว่าปกติหน่อยนึง <laughs> ขนมอันนี้เราเคยเจอในร้านร้อยเยนตอนที่เราไปญี่ปุ่น ทุกคนแล้วเราก็ซื้อกลับมาฝาก เอ้ยมันอร่อยนะ แล้วแบบซื้อกลับมากินเองแล้วซื้อที่นู่นแล้วก็กินที่นู่น มันอร่อยอยู่ แต่อันเนี้ยคือน่าลอง หน้าตาคือน่าลองแล้วดูแบบ ดูน่ากินอ่ะ แพคเกจจิ้งคือดึงดูดมากๆอ่ะ ป๊อกกี้อัลมอนด์ต้องไปลองจริงๆจากใจ กินแล้วแบบหยุดไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมอื่นๆมากมายนะคะ ที่เราถ่ายมาให้ดูใน Max Value นะ อันต่อไปนี่เลย ทีเด็ดก็คือข้าวญี่ปุ่นนะคะ หลังๆเราไม่ได้ใช้ข้าวมะลิไทยแล้วนะ เราใช้ข้าวญี่ปุ่นเพราะว่าเราชอบความนิ่มแบบ นิ่มเม็ดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากินแล้วมันเป็นก้อนด้วยนะ มันเป็นก้อนนิ่มเม็ดใหญ่เรารู้สึกว่าเอออร่อยดี เราก็จะพามาดูไอติมนำเข้านะคะ ซึ่ง พวกเธอฉันเกือบหยิบแล้ว แต่ว่าฉันแบบหักห้ามใจไว้ก่อนจ้ะ รอก่อนจ้ะ เราจะไม่กินนะ อันนี้เคยกินแล้วอร่อยมาก ไอติมที่มันแบบ ไอขนมปังแล้วมีไอติมข้างใน เออ อร่อยมาก ฉันชอบมาก แต่ฉันก็พยายามแบบว่า เอ้ย ไม่จ้ะ เราจะต้องแบบลดความอ้วน เราต้องหยุดทุกอย่าง แล้วดูหน้าตา ใครจะอดใจไหวอะ แต่เราก็พอใจแข็งนะ ก็สู้ตายนะ แต่ว่า แต่ว่าจริงๆก็อยากหยิบนะ จริง พูดจริง แต่มันแบบ มันมีให้เลือกเยอะมาก ทุกคนลองไปดูนะ คือเยอะมากๆนะ สำหรับนำเข้า ส่วนอันนี้เป็นอาหารแช่แข็งนะคะ ก็ใครชอบอะไรที่มันแบบสำเร็จรูป ขี้เกียจทำเองก็แนะนำให้ซื้อ อันนี้เป็นเคยเจอในตู้กดน้ำจ้ะ เป็นกาแฟ แต่ว่าราคาที่นี่ก็แรงอยู่นะ เจอในตู้กดน้ำตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น น้ำเต้าหู้ของญี่ปุ่นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ปกติเรามาโซนน้ำเต้าหู้เราก็จะไปแบบไปดูเต้าหู้ที่เรารู้จักแล้วพอเรามาดูแบบโฟกัสจริงๆเราก็เออเขาก็มีให้เลือกเยอะมากเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นของที่เราต้องไปคิดตังค์ได้แล้วนะ เยอะเกินไปแล้วนะจ๊ะ พาไปดูนี้ก่อนค่ะ อาหารลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ห้าสิบเก้าบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิ่งดึกยิ่งลดเยอะนะคะ แล้วมีให้เลือกแบบเยอะมาก เยอะมากๆ ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้ว อันนี้ก็คือไปจ่ายตังค์กันนะคะ สรุปไปๆมาๆก็คือตั้งใจจะเอาแค่ตะกร้าเล็กนะ เกือบเต็มตะกร้า นี่คือคัดออกบ้างแล้วนะ แต่ก็เกือบเต็มตะกร้านะคะ ก็คือคิดตังค์คิดตังค์ได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแมคโครกันต่อนะคะ ก็คือวันนี้พามาดูพวกของที่เราจะเอาไว้ทำมักกะโรนีด้วย แล้วก็พวกของญี่ปุ่นที่อยู่ในแม็กแวลูนะ ว่ามันแบบเออต่างจากห้างทั่วไปยังไงเราก็ไปเอาเอาอาหารลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานะคะ ไว้กินบนรถนะ ก็คือจัดมาทั้งหมดประมาณ สามสี่ อย่างได้นะคะ คือมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วมันก็แบบ แล้วที่นี่เขามีที่เวฟให้ด้วยนะ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้รีบมากก็คือเวฟ แล้วก็เอาไปกินต่อได้เลย คือมันแบบโอเค ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังเวฟเป็นอาหารสดนะคะ ที่เขาเอามาทำเป็นแพ็คขายนะ นี่เราก็เตรียมเข็นรถเข็นไปขึ้นรถจ้ะ ก็ต้องเกรงมือกันแบบสุดนี่คือบรรยากาศของแม็กเวลูตอนกลางคืนนะคะ จริงๆเราเคยเปิดร้านกาแฟที่นี่ด้วยนะ แล้วเราก็ปิดไปจ้า อ่านี่คืออาหารทั้งหมดที่เราจัดมาเรียบร้อยเพื่อที่จะมารับประทานบนรถนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแก้วที่มันเป็นน้ำแข็งพร้อมดื่มนะ ส่วนมากเขามีฮิตในญี่ปุ่น อันนี้ราคา สามสิบเก้าบาท นี่คือข้าวผัดแล้วก็ยากิโซบะที่เราจัดจ้ะ เธอข้าวผัดอร่อยนะ เห็นหน้าตาแบบนี้คืออร่อยนะส่วนอันนี้เป็นหมูเกาหลี หมูนะ หมู หมูญี่ปุ่นอะ อร่อย อร่อยจริง เราก็จะมาเพิ่มของสดนะคะ ที่แมคโครกันต่อเลยนะ เหลือเวลาแบบน้อยมากตอนนี้ อันนี้ก็เป็นตระกูลเนื้อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสไลด์ หมูสไลด์ทั้งหมดนะ ก็คือจะให้ดู คือเขาทำแบบค่อนข้างพรีเมียมมากๆเลยนะ โอเคเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นซี่โครงที่เราจะเอามาทำข้าวต้มก็คือเราทำมักกะโรนีด้วยข้าวต้มด้วยเราจะได้แบบว่าตักกินทำกับข้าวครั้งเดียวพอ เพราะว่าบางทีมันแบบขี้เกียจทำซ้ำหลายๆรอบอะทุกคนนึกออกปะก็เลยเออทำทีเดียวเลยเอาที่แบบอยากกินด้วยอะ อันนี้ก็เป็นอกไก่สับนะคะ ที่จะเอาไว้ใส่ในตัวมักกะโรนี ตอนแรกจะเอาเป็นหมู แต่ว่าสุดท้ายเออ เอาไก่ดีกว่าไหม เพราะว่าไก่มันสุกง่ายด้วย แล้วก็มันก็มีโปรตีนที่มากๆ กินง่าย ตอนแรกจะเอาน่องไก่อันนี้ไปทำซุปจ้า แต่สุดท้ายเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจไปเอาน่องโซนนี้ไม่รู้ปีกปะ เรียกว่าปีก เออ เอาโซนนี้ไปทำเป็นทอดด้วย เป็นไก่ทอดอีกนะคะ ก็คือบอกแล้วว่าเรากินเยอะมาก ก็คือไปเรื่อยๆเปื่อยๆแล้วตอนนี้จากมักกะโรนีอยู่ก็ไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไปเดินหาพวกไส้กรอกต่อนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไส้กรอกมาจากแม็กแวลูเนาะ เราอยากมาดูที่นี่ว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง อันนี้ก็เป็นโซนเบเกอรี่นะ ซึ่งตอนแรกเราจะเลี้ยวไปเบเกอรี่แล้วเราก็เปลี่ยนใจดีกว่า เพราะถ้าไปเบเกอรี่นะ เราจะต้องโดนตกโดยช็อกโกแลตแน่นอน ก็คือเป็นเค้กช็อกโกแลต เราก็เลยรีบเลี้ยวออกมานะคะ อันนี้ก็คือไปหาของกันต่อจ้า ดูสภาพฉันนะคะ ใส่ชุดนอนออกมาเลยนะ และอันนี้ก็เป็นพวกโซนของเขาเรียกอะไร ของแช่แข็งนะ ก็คือถ้าใครอยากแบบเปิดร้าน หรือว่าอยากแบบทำของในปริมาณที่มันเยอะๆ ก็เขามีให้เลือกหลากหลายประเภทหลากหลายชาติมาก มาลองเลือกดูนะ อันนี้ก็เป็นโซนพวกไส้กรอกนมชีสแฮมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็คือจัดเรียงกันมาไว้แบบนี้เลย หาของง่าย แต่ว่าอยู่ที่ใจเราว่าเราหาแล้วหยิบหาแล้วหยิบไปเรื่อยจ้าบอกเลยนะ ไปไปมาๆจากมักกะโรนีก็คือเป็นนู่นเป็นนี่เข้ามาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ ส่วนเนยที่เราจะใช้ทำวันนี้นะคะ ก็เป็นเนยของออคิด แต่ว่าเราอะเลือกเป็นเนยรสจืดเอานะ ตอนแรกจะเลือกเป็นรสเค็มแล้วกลัวมันจะเค็มอะก็เลยเลือกเป็นรสจืดดีกว่า เราเน้นแบบกลิ่นดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนนมน้ำผลไม้โยเกิร์ตต่างๆนานานะคะ ก็คืออยู่ในหมวดหมู่เดียวกันหมดนะ ตอนแรกเราไปดูเฉาก๊วยจ้าแล้วเราก็เอ้ยไม่เอาดีกว่า ก็เลยกลับตีตัวกลับมานะ สุดท้ายเลือกนมเปรี้ยวพออย่างเดียวพอ เพราะว่าเราเกือบจะหยิบทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วทุกคน เราก็เลยตัดสินใจโอเคที่อยากกินที่สุดตอนนี้คือนมเปรี้ยวแล้วจบโฟกัสอย่างเดียวพอ อันนี้ก็เป็นโซนเนื้อแฮมแฮมเบอร์กต่างๆนะคะ ก็คือพวกที่เขาทำเป็นกลมๆสำเร็จรูปมาให้แล้ว ถ้าใครก็บอกอย่างที่บอกไป ใครจะเอาไปทำแบบเปิดร้านนี่คือสบายๆเลยนะ จัดตรงนี้ไปอ่ะถึงเวลาคิดเงินค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่มากกว่านี้ก็ห้างจะปิดด้วย แล้วเราก็เงินจะหมดด้วยนะ
ทำไมเราไม่ไปกิน อะไรนะ ที่พี่จะพาหนูไปกินอะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ